อ่ะนะครับ ดาวเทียมดวงหนึ่งนะครับ โคจรรอบโลก นะครับ ใช้เวลา แปด วันนะครับ ขณะที่ดวงจันทร์นะครับ โคจรรอบโลกใช้เวลา ยี่สิบสี่ วันนะครับ ถ้าจุดศูนย์กลาง นะครับ ของดวงจันทร์นะครับ ห่างจากจุดศูนย์กลางโลกเท่า เก้าสิบ เท่าของรัศมีโลก จงหาว่าดาวเทียมดวงนั้นจะอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของโลก เป็นระยะทางกี่เท่าของโลก อ่านโจทย์ยังงงใช่ไหมครับ งงไม่ไรครับ วาดรูปเลยนะครับ ก็อันนี้ครับ มีโลกอยู่ อันนี้โลกนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีดาวเทียมครับ อันนี้ดาวเทียมเนาะ ดาวเทียมโคจรรอบโลก นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ อ่ะ ตัวนี้จะใช้เวลาโคจรรอบโลกครับ คาบเท่ากับ แปด วัน นะครับ จากนั้น ก็จะมี อันนี้ก็โลกเหมือนกันนะครับ โลก นะครับ แล้วก็มีดวงจันทร์นะครับ โคจร รอบโลกนะครับ ใช้เวลานะครับ คาบตัวนี้คือ ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ พี่ให้ตรงนี้เป็นคาบที่หนึ่งนะครับ ส่วนนี้เป็นคาบที่สองอ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ใส่กำกับว่าตรงนี้เป็นของดาวเทียม นะครับ ส่วนอันเนี้ยเป็นของ ดวงจันทร์นะครับ จากนั้นเนี่ยโจทย์บอกว่ารัศมีวงโคจรนะครับ ก็คือดวงจันทร์ตัวเนี้ยอยู่ห่างจากโลกเนี่ยเท่า เก้าสิบ เท่าของรัศมีโลก เก้าสิบ เท่าของรัศมีโลก แล้วโจทย์ถามว่า ตัวนี้ครับ รัศมีวงโคจรของดาวเทียมนะครับ คือ อาร์ หนึ่ง ละกันตัวนี้ครับ มีค่าเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับรัศมีของโลก อ่ะ ง่ายๆคือเขาต้องการให้หา อาร์ หนึ่ง ครับ ว่าเป็นกี่เท่าของรัศมีโลก อ่ะ ก็ จากโจทย์ครับ เราดูแล้วว่ามันเป็นการเทียบวงกลม อ่า ซึ่งการที่แบบวงกลมเนี่ย มันก็มีหลายรูปแบบเนาะ โดยรูปแบบเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบวงโคจร การโคจรเนาะ ซึ่ง อ่า จากโจทย์เนี่ยมันก็กำหนดคาบมากับรัศมีวงโคจรได้ให้ให้เราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรที่มันจะสามารถใช้ อ่า เกี่ยวกับการหาคาบหรือรัศมีวงโคจรนะครับ ก็คือส่วนนี้ก็คือ t อ่า ก็คือตัวนี้ครับ คือคาบหนึ่งกำลังสองหารด้วย อาร์ หนึ่งกำลังสองเท่ากับ อาร์ หนึ่งกำลังสามนะครับ เท่ากับคาบ สอง ทั้งหมดกำลังสองหารด้วย อาร์ สอง ทั้งหมดกำลังสาม จากนั้นเราแทนค่าไปนะครับ โดยสูตรนี้คาบนะครับ ไอ้คาบตัวนี้ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เป็น วินาทีนะครับ ใช้เป็นหน่วยอะไรก็ได้นะครับ ใช้เป็นหน่วยอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แทนไปแทนค่าได้เลยครับ ค่าตัวนี้ครับ เป็นหน่วย เราใช้เป็นหน่วยวันนะครับ เป็นแปดกำลังสอง อาร์ หนึ่ง เราไม่รู้ติดไว้ นะครับ ซึ่ง ถ้าเราเลือกใช้เป็นหน่วยวัน ที สอง นี้ก็ต้องเป็นหน่วยวันด้วย ซึ่งตัวนี้มันตรงกับ ยี่สิบเจ็ด วันพอดี เราก็ใช้เป็นตรงนี้เป็น ยี่สิบเจ็ด ทั้งหมดกำลังสอง หารด้วย เก้าสิบ อาร์ อี ทั้งหมดกำลังสาม ทันไหมฮะ อ่ะ จากนั้นนะครับ มันจะแก้ตัวเลขยากนิดหนึ่ง เราก็ต้องใช้ อ่า เรื่องเลขยกกำลังเข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้ครับ แปด ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สองกำลังสาม ทั้งหมดกำลังสอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง กำลังสาม นะครับ ยี่สิบเจ็ด เราสามารถเปลี่ยนเป็นกำลังฐานยังต่ำได้ไหม ก็คือ สาม กำลังสาม ทั้งหมดกำลังสอง หารด้วย เก้าสิบ อาร์ อี กำลังสาม อ่ะ จากนั้นนะครับ พี่ก็จัดรูปก่อนนะครับ ก็ฉะนั้นก็จะได้เป็น สองกำลังหก หารด้วย อาร์ หนึ่ง กำลังสาม เท่ากับ สามกำลังหก หารด้วย เก้าสิบ อาร์ อี ทั้งหมดกำลังสาม จากนั้นเนี่ยพี่ย้ายข้างครับ อ่ะ ก็จะได้เป็น สอง อ่ะ พี่มาเขียนอย่างนี้นะครับ สองกำลังหก หารด้วย สามกำลังหก นะครับ นะครับ เท่ากับ อาร์ หนึ่ง กำลังสาม หารด้วย เก้าสิบ อาร์ อี ทั้งหมดกำลังสาม อ่ะ นะครับ จากนั้นเนี่ยพี่ทำการถอดรากที่สาม ถอดรากที่สาม เพื่ออะไร เพื่อให้เหลือ อาร์ หนึ่ง อย่างเดียวเนาะ นะครับ อ่ะ ถอดรากที่สาม ตัวนี้ครับ ก็ อ่า ตัวนี้ก็จะเหลือเป็น สี่ หารด้วย เก้า เท่ากับ อาร์ หนึ่ง หารด้วย เก้าสิบ คูณ อาร์ อี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้แล้วครับว่า อาร์ หนึ่ง ตัวนี้ครับ คือ สี่สิบ เท่าของรัศมีโลก ก็ตอบข้อ สี่ นั่นเองนะครับ